จะเป็นปัญหาแค่เล็กน้อยเท่านั้น เช่นการเป็นแค่ไข้หวัดหรือเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน ที่ไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของท่านมากเท่าไรนัก คนปีฉลูที่กำลังเป็นคนหนุ่มสาวด้วยแล้วก็ยิ่งหายห่วงไปเลย ส่วนคนสูงวัยก็ควรออกกำลังกายแต่พอสมควร เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพื่อท่านจะได้ห่างไกลจากโรงพยาบาลไปอีกนานแสนนาน ปีฉลูพศสองพันห้าร้อยสิบหก คำทำนายของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้กล่าวไว้ว่า คนเกิดปีฉลูพศสองพันห้าร้อยสิบหก จะได้รับการชื่นชมจากผู้นำจากหัวหน้า หรือจากเจ้านายในที่ทำงาน ถึงผลงานที่ออกมาดีที่ได้ทำเอาไว้ และในขณะเดียวกัน ท่านจะขาดไม่ได้เลยก็คือ ท่านจะต้องมีการพัฒนาในการทำอาชีพการงานอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าปีนี้ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ก็อย่า